ต้องมาตกงานในวัย 35 ตอนนี้ทำอะไรไม่ถูกเลย จะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อชีวิตเราเนี่ยต้องมาสะดุดกลางทาง แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่า เอ๊ะ เราจะเริ่มต้นใหม่ตรงไหนนะฮะ เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับ ก็มีน้องเขาทักทายเข้ามานะครับ บอกว่า หนูไม่คิดเลยว่าจะมานั่งว่างงานในวัย 35 เพื่อนบางคนก็เลื่อนตำแหน่งแล้ว บางคนก็ไปได้ไกลไปทำงานถึงต่างประเทศนะ ส่วนตัวหนูเองนะครับ ตอนนี้ยังนั่งอยู่ที่บ้าน กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเดือนหน้า เพราะตอนนี้ตกงานในวัยที่ 35 นะครับ สำหรับเรื่องนี้นะฮะ ผมว่า 35 ก็อายุยังไม่ได้เยอะนะ ถ้าว่ากันตามตรงนะครับ ก็ยังมีโอกาสอีกเยอะที่จะหาช่องทางใหม่ๆนะครับ หรือหางานใหม่ ขยับขยายอะไรต่างๆ ก็ยังพอจะทันนะ แต่ว่าประเด็นมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่เรื่องเงิน ตอนนี้สำหรับกรณีนี้อาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับ ที่ถูกตีตราว่าเป็นคนล้มเหลวโดยสิ้นเชิงหรือเปล่านั่นเองนะครับ ถ้ามอง 35 มันก็คือวัยกลางทางนะครับ ของช่วงชีวิตของการทำงานนะฮะ ซึ่งใครที่สะดุดณตรงนี้แล้วเพิ่งเคยเป็นครั้งแรกๆเนี่ย แน่นอนมันก็ไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับ ที่จะรับมือกับความรู้สึกแย่ๆที่มันเกิดขึ้น พอจะเริ่มใหม่ก็กลัวว่าอายุมันจะกลายเป็นข้อจำกัดนะครับ หรือถ้าดูแล้วอยากจะเปลี่ยนสายงานก็กลัว กลัวหนักเข้าไปอีกว่า เฮ้ย มันจะเปลี่ยนได้เหรอ มันจะช้าเกินไปไหมนะครับ หรือบางทีควรจะหยุดพักซะบ้างก็ดีนะ การที่เราถูกเด้งออกจากงานบางทีอาจจะมองเป็นโมเมนต์ที่เราจะได้พักผ่อนเพื่อตระหนักรู้อยู่กับตัวเอง การขยับขยายก็จะได้เป็นลำดับถัดไป แต่กลายเป็นว่าการพักก็ไม่ได้ ก็รู้สึกผิดอีก เพราะว่าภาระมันยังต้องรับผิดชอบต่อไปนะครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าอย่างนี้นะ มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวว่าเราไม่มีคุณค่านะ แต่มันอาจจะเป็นเพราะระบบสภาพแวดล้อมรอบตัวเรานะครับ ที่ทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าใครตกงาน มีอุบัติเหตุที่ต้องตกงานอย่างเงี้ย เป็นคนล้มเหลว ซึ่งจริงๆการตกงานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดจากการล้มเหลวก็ได้ ที่เขาไม่อยากได้เรา เพราะเราก็อาจจะเก่งแล้วก็ไม่เหมาะกับที่นั่นก็ได้ ดังนั้นการให้คำจำกัดความว่าชีวิตของใครคนใดคนหนึ่งล้มเหลว เพราะถูกออกจากงานมาว่างงานเนี่ย มันก็อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ แต่ผมว่าอาจจะมองให้เห็นหลายๆด้านแล้วอยากให้เรามองเห็นหลายๆด้าน แต่วันเนี้ยสิ่งที่จะมาชวนคุยกันในรายการของเราเนี่ย อยากให้เราเนี่ย ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วเนี่ย เอ้ย จะกลับมายังไง กลับมายืนได้ยังไง ให้มันมั่นคงกว่าเดิมนะครับ ผมก็เลยอยากจะแนะนำพวกเราอย่างนี้ อย่าเพิ่งไปโทษ ตัวเองหรือกดดันตัวเองมากมากไปกว่านี้เลยนะ เพราะว่า เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว นะปัญหามันก็เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่เราอยากได้และต้องการมากที่สุดก็คือเราจะเดินยังไงต่อไปจากจุดนี้ มากกว่า อยากให้ลองให้โอกาสตัวเองอีกสักครั้งนะครับ ลองดูนะ ขั้นตอนแรกนะครับ หยุดวัดคุณค่าจากตำแหน่งนะเพราะเราสูญเสียมันไปแล้วเราออกจากงานไปแล้วแต่กลับมาดูดีกว่าว่าทักษะอะไรบ้าง ที่เรายังมีอยู่ในมือที่มันยังติดตัวเราอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารก็ได้หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการเก่งการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรืออาจจะเป็นเรื่องของการที่เราสามารถทำงานกับคนที่หลากหลายได้หรืออาจจะเป็นเรื่องของ time management ก็ได้นะฮะ แต่อย่าลืมนะคนเก่งๆหลายๆคนเนี่ย ถูกออกจากงานก็มีเพราะว่า มันไม่ฟิตกับองค์กรก็เป็นไปได้ บางครั้งเนี่ย เราเองไปจับจดอยู่กับความรู้สึกที่ถูกให้ออกจากงาน บางครั้งความรู้สึก ที่กลัวกังวลสายตาคนรอบข้าง ที่จะมองว่าเราเป็นคนล้มเหลวเนี่ยมันก็เลยบีบให้เราเนี่ย หลงลืมสิ่งที่เรามีไป ทักษะเหล่านี้นะครับถ้าเรามาลิสต์ดูดีๆเนี่ย มันยังอยู่กับเรานะ ต่อให้เราตกงานกี่ครั้งแล้วก็ตาม มันก็ยังอยู่กับเราเพราะมันเป็นของเราเพียงแต่ว่าเราเอามันมาใช้ ยังไงมากกว่า หรือเราจะเอามันมาต่อยอดอย่างไรนั่นเองนะครับ part นี้อยู่กับตัวเองบันทึกออกมาต้นทุนชีวิตของเราศักยภาพของเรา แต้มต่อของเรามีอะไรบ้างใส่มาให้เต็มเลยรวมไปถึงผลงานในอดีตด้วยนะครับนะฮะการเขียนทบทวนตัวเองแบบนี้เผลอๆมันจะเจอจุดเชื่อมโยงนะครับ ต่อยอด เพื่อจะหางานที่มันใช่มากกว่าเดิม หรือบางที อาจจะเจอของดีว่าเฮ้ย เราก็มีพร้อมที่จะทำกิจการส่วนตัวก็ได้นี่นา ลองดูนะครับสำหรับขั้นตอนที่1นะ ขั้นตอนถัดไปนะครับขั้นตอนที่2เนี่ยอยากให้เปิดใจนะครับทำการทดลองเล็กๆนะฮะ เลิกกดดันตัวเองถ้าเลิกไม่ได้ก็แทนที่กดดันตัวเองก็ได้ ด้วยการทำการทดลองไปแทนที่มันเพราะถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ในช่วงที่มันแย่ๆหรือว่าบางทีหางานก็แล้วยังไม่มีการตอบรับมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกคิดมากกดดันตัวเองหนักเข้าไปอีก งั้นเอาใหม่ มาเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยการทำการทดลองเล็กๆกัน เราจะได้ ย้ายจากสมองที่คิดมาก นะครับคิดวกวนเนี่ยมาอยู่ในโหมดที่ ทำการทดลองเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นดีกว่านะครับ ลองทำกิจกรรมง่ายๆดังต่อไปนี้นะครับ หมวดของกิจกรรมที่เราจะทำกันก็คือหาทางออกให้ได้ในทันทีนะฮะด้วยการลองเขียนสิ่งที่เราสนใจ3อย่าง ทันทีเลยนะตอนนี้เราสนใจอะไรบ้างเขียนเร็วๆเลยนะฮะ ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ สนใจอยากจะเรียนรู้ทักษะบางเรื่องก็เขียนไป หรือ สนใจอยากจะเปลี่ยนสายงานก็เขียนไป หรือ สนใจจะ ลองสมัครงานที่ไม่ตรงสายก็เขียนไป สมมุติเราเขียนมาได้3เรื่องแล้วเนี่ย ใช้กฎ ทำทันทีเลยทททเลยทำทันทีเลย โดยไม่สนใจด้วยว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงก่อนนะ ให้ทำก่อนแล้วดูผลลัพธ์ เช่น สมมุติเราบอกว่า3เรื่อง สนใจเรียนคอร์สออนไลน์ ก็เลือกแล้วก็เรียนเลย อันหนึ่งนะ สนใจจะพูดคุยหรือจะเปลี่ยนสายงาน สนใจจะพูดคุยกับคนที่อยู่ในสายงานที่เราอยากจะลองก็หาเลยคุยเลย หรือสนใจจะลองสมัครงานกับสายงานที่มัน อาจจะใกล้เคียงหรือแตกต่างจากงานที่ทำอยู่บ้าง ก็ลองทำเลย นะครับ ลองทำอะไรแบบที่ไม่กดดันตัวเองแบบนี้บ้าง ลองทำอะไรแบบที่ไม่คาดหวังกับผลลัพธ์บ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะไปอยู่ในอีกโหมดหนึ่งเราเรียกว่าเป็นโหมดที่มีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่3ในเมื่อตอนนี้มันทำอะไรมากไม่ได้นะครับ สถานการณ์มันอาจจะยังไม่ใช่ timing ที่ดีสำหรับเรานะครับ แต่ชีวิตมันไม่จำเป็นต้องหยุดนะ เรายังสามารถเรียนรู้ เรายังสามารถลองนู่นลองนี่จากขั้นตอนที่2ก็ได้ และถือโอกาสให้ตัวเราเองได้พักบ้าง ได้อยู่กับตัวเองบ้าง เพื่อจะได้จับจังหวะ นะครับ ว่าจังหวะไหนมันควรจะเป็นของเรา การหยุดพักของเราวันนี้นะฮะ มันอาจจะเป็น โอกาสที่ดีมากเลยนะ ในการที่เราจะ reset ตัวเองเพื่อ restart อีกครั้งหนึ่ง reset เพื่อ restart ให้มันไปได้ไกลกว่าเดิม หรือมั่นคงกว่าเดิมก็ได้นั่นเอง พวกเรานะใช้ชีวิตกันมานานนะครับ บางทีเนี่ย โอกาสหยุดพักจริงๆมันแทบไม่มีเลย ไหนๆเรา ตกงานกันแล้วเนี่ย ก็ ถือว่า ลองถือโอกาสนี้ reset เพื่อ restart กันดีกว่านะครับ อ่ะบทสรุปนะครับ ผมคิดว่าไม่ว่าอายุจะมากหรือน้อยหรืออะไรก็ตาม มันไม่ควรจะมาเป็นสมการที่จะมาบอกว่ามันเป็นเรื่องช้าเกินไป ที่เราจะเริ่มต้นใหม่ การที่เรารู้สึกว่าช้าเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ อาจจะมาจากมุมมองที่ เรากดดันตัวเองมากเกินไป หรือเรายังไม่ได้สืบค้น ศักยภาพและความสามารถที่เรามี มันก็เลยไม่รู้ว่าเราจะเดินในเส้นทางไหนนั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเราทำตามกระบวนการที่แนะนำเนี่ย การที่เราจะเดินหน้าต่อไปมันจะง่ายมากขึ้น ภาพในหัวเราจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะครับ เดินนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นปลายทาง แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราเดินจากพื้นฐานที่เรามี เดินจากสิ่งที่เราสนใจ ผมเชื่อว่าทุกคนไปได้และถึงเส้นชัยได้แน่นอนนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ มนุษย์เงินเดือนพันใหม่ทุกคน